โบราณเขาบอกไว้นะพี่ ว่าคนตายครบ3 วันน่ะ วิญญาณมันจะกลับมา
เก้าอี้มรณะเนี่ยจริงๆแล้วว่าเราคิดเรื่องนี้มาจากการที่คนต่างชาติที่มาทำงานในเมืองไทยและเขาดันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจมืดเขากลายเป็นคนที่ต้องโดนฆ่าโดนเค้นคอว่าของอยู่ไหนแล้วใครจะสามารถพาเขาออกไปได้วะ
If you don't want to die, tell me, where is my stuff? Don't know what you're talking about.
เราอยากจะให้คนน่ะไปสู่จุดที่เรียกว่าจุดของความกลัวคือไม่มีเพื่อนไม่มีใครจุดที่เราแบบกูตายแน่ๆเรื่องนี้เลยตั้งชื่อว่า Survive จะรอดได้ยังไงวะกูจะตายแล้วอะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
To survive a near-death situation, first thing is to leave the fear behind.
Rio Dewanto เนี่ยเขาเป็นคนทุ่มเทมากและเรื่องราวที่เราถ่ายอ่ะก็คือเลอะโคลนเลอะน้ำเละเทะ แล้วเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่เรื่องมากเลยนะคือเขานั่งอยู่ช่วงรอเซตฉากเขาก็นั่งเงี้ยเลือดเยอะอะไรของเล่นแชะเขาก็นั่งอยู่เงี้ยคิดว่านี่มันคืออาชีพและการทำงานเราประทับใจเขามากเขาทุ่มเทในทุกๆอย่างที่เขาทำชั่วโมงบินเขาสูงมาก เพราะในเรื่องที่คุณเห็นเนี่ยคือมันไม่มีโดนต่อยจริงนะแต่ acting เขาอะเรารู้สึกว่าเขาโดนต่อยจริงเขามี detail ของการสะบัดหน้าเขาทำหน้ายู่รับหมัดอะไรโอ้โห คือแบบมือโปรเลยดีกว่ามือโปรเรื่องการโดนต่อยอะ เราแบบโอ้โหประทับใจมากนี่คือลีโอที่เราประทับใจมาก